ไฟฟ้ากระแสตรง แต่บทเนี้ยพี่ว่าน่าจะเรียนเร็วขึ้นละเพราะว่าบทนี้มันเป็นบทม ห้าเทอมสองถ้าจัดตามหลักสูตรเนี่ยเด็กๆหลายคนน่าจะเรียนมาแล้วครับ แต่ก็คอนเซปต์ของคอร์สหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับพี่ก็ต้องสอนใหม่หมดนะสอนใหม่หมดแต่ว่าคงไม่ได้แบบไปโอ้โหเริ่มต้นอะไรขนาดนั้นนะครับอ่ะคือก่อนอื่นเนี่ยทำความเข้าใจก่อนเด็กๆว่าเรื่องนี้เราจะเรียนสิ่งที่มันเป็นวงจรไฟฟ้า การที่มันจะเป็นวงจรไฟฟ้าแสดงว่ามีกระแสไหลนะมีกระแสไหลในวงจรนะเด็กๆการที่มันจะมีกระแสไหลในวงจรได้เนี่ยนะลูกนะมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าความต่างศักย์ก่อนนะฮะพี่เขียนไว้ที่ข้างหน้าเลยนะความต่างศักย์เนี่ยจะเป็นปริมาณที่เราจะเจอเยอะมากในบทนี้พี่เขียนแทนด้วยตัว เดลต้า วี โอเคไหม เดลต้า วี ความต่างศักย์ถ้าเรามีความต่างศักย์อยู่ในวงจรที่มีความครบวงจรนะครับมันจะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้นะมันจะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้นะต้องมีความต่างศักย์ก่อนถามว่าความต่างศักย์จะมาจากไหนเราเรียนไปบทที่แล้วความต่างศักย์มาจาก อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำก็ได้แต่เราจะเพิ่งผสมกัน <laughs> จะเพิ่งผสมกันความต่างศักย์ในบทนี้มาจากถ่านไฟฉายหรือว่าเซลล์ไฟฟ้านั่นเองนะลูกดังนั้นเรามีเซลล์ไฟฟ้าหรือเรียกง่ายๆว่าถ่านไฟฉายก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ให้ความต่างศักย์ดังนั้นเอาง่ายๆว่าวงจรมันจะครบมันจะสำเร็จเสร็จสิ้นได้เนี่ยมันต้องมีหนึ่งถ่านไฟฉายแล้วก็ครบวงจรนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้พี่วาดคร่าวๆให้ดูมีถ่านไฟฉายเนาะแบตเตอรี่เนี่ยเราจะเขียนเป็นขั้วบวกขั้วลบแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีแค่นี้เนี่ยวงจรมันจะถ้าไปต่อจริงเนี่ยวงจรมันจะเสียหายได้นะครับถ้าเราถ้าเราเหมือนกับเราเอาสองปลายนี้เข้ามาต่อด้วยกันเลยเนี่ยวงจรมันจะเสียหายเพราะว่าความต้านทานในวงจรมันน้อยไปนะเราก็เลยต้องต่อตัวต้านทานเข้าไปด้วยนะครับตัวต้านทานเราเรียกว่า R เนาะตัวต้านทานแล้วก็แบตเตอรี่ก็จะมีค่า เดลต้า V นะครับที่ที่เป็นความต่างศักย์นะเหมือนเป็นซัพพลายเออร์อะนะเหมือนเป็นซัพพลายเออร์ให้วงจรนะครับแล้วถ้าเราต่อวงจรได้เสร็จสมบูรณ์ปุ๊บก็จะมีกระแสไฟฟ้านะครับวิ่งออกมาจากขั้วบวกของแบตเตอรี่เนาะวนเป็นวงจรนะครับไหลกลับไปสู่ขั้วลบของแบตเตอรี่ได้นะครับ อ่า ซึ่งอย่างที่พี่บอกไว้ว่านะครับ อ่า ถ้า R เป็นศูนย์เนี่ย มันจะทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มีค่าอนันต์นะครับ ถ้าความต้านทานยิ่งน้อยกระแสยิ่งเยอะนะครับ แต่ถ้าณจุดที่ความต้านทานมันน้อยมากจนเป็นศูนย์เนี่ย กระแสมันจะมีค่าเป็นอนันต์เลย แล้วพอกระแสมีค่าเป็นอนันต์ก็คือมันจะเกิดความเสียหายได้นะครับ วงจรจะเสียหายจำไว้นะเด็กๆถ้า R เป็นศูนย์วงจรจะเสียหาย อ่า ดีไม่ดีเจอในข้อสอบนะครับ เอาโจทย์มาหลอก คือให้โจทย์มาเยอะแยะมากมายเลย แต่สุดท้ายเนี่ย R เป็นศูนย์ วงจรก็จะเสียหาย หลักการนี้ เดี๋ยวเราเอาไปใช้เยอะมากนะ เดี๋ยวเวลาเรียนโจทย์แล้วอาจจะเอาตรงนี้ไปใช้ด้วยนะครับ โอเค หลักๆคร่าวๆเนี่ยวงจรมันจะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้หัวข้อแรกที่เราจะเรียนเจาะลงไปเนี่ย ก่อนที่เราจะมาเรียนว่ากระแสไฟฟ้ามันมีค่าเท่าไหร่ เราจะมาดูก่อนว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะ กระแสไฟฟ้ามันเกิดจากอะไรนะครับ โอเคนะ เราก็จะเปิดมาที่หน้าถัดไปนะครับ เปิดมาที่หน้าถัดไปนะเด็กๆ หน้าที่ห้าสิบสามก็จะเป็นนิยามของกระแสไฟฟ้านะลูกนะ นิยามของกระแสไฟฟ้า เด็กๆจะเห็นว่าพี่เอ่อมีรูปเส้นลวดตัวนำมาให้นะ ไอ้นี่คือเส้นลวดตัวนำนะ ใช้คำว่าเส้นลวดโลหะก็ได้นะลูก เส้นลวดโลหะ แล้วก็มีพื้นที่ A คือต้องบอกกันว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มันเกิดจากอะไรนะ กระแสไฟฟ้าคือประจุที่เคลื่อนที่นะลูก กระแสไฟฟ้าคือประจุที่เคลื่อนที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดนะครับ ต่อเวลา อ่า นี่คือนิยามของกระแสไฟฟ้า ประจุที่เคลื่อนที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดต่อเวลา นี่คือนิยามของกระแสไฟฟ้านะครับ ทีนี้ประเด็นคือประจุอะไรเคลื่อนที่ ประจุเนี่ยในโลกนี้มันมีสองแบบ ก็คือประจุบวกกับประจุลบใช่ไหมนะครับ แต่เราจะเน้นที่โลหะก่อนละกันนะ ประจุในที่นี้เนี่ยที่เคลื่อนที่เนี่ยในโลหะนะ พาหะของประจุที่เคลื่อนที่คืออิเล็กตรอนนะครับ ในโลหะคืออิเล็กตรอนนะ ประจุที่เคลื่อนที่คืออิเล็กตรอน โปรตอนเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ เพราะว่าโปรตอนจะถูกยึดไว้ในนิวเคลียส แต่อิเล็กตรอนสามารถเคลื่อนที่ได้ เพราะอิเล็กตรอนมันเป็นวาเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ข้างนอก อ่า อันนี้เคมี <laughs> อันนี้เคมีเนาะ ในโลหะประจุที่เคลื่อนที่คืออิเล็กตรอน แล้วถ้าเราตามทำตามนิยามเนี่ยว่า กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันหาจากปริมาณประจุต่อเวลาใช่ไหมลูกดังนั้น I ก็คือ Q ส่วน T ครับผม ตรงตัวได้ไหม I เท่ากับ Q ส่วน T เนาะ Q คือประจุอยู่ในหน่วย คูลอม พี่เขียนว่า C แบบนี้คือคูลอมนะลูกคูลอมนะประจุอยู่ในหน่วยคูลอม แต่ว่าเนื่องจาก บางทีเราไม่รู้ค่า Q แต่เรารู้ว่าในโลหะเนี่ยตัวที่มันเคลื่อนที่คืออิเล็กตรอน ถ้าเรารู้ว่ามีอิเล็กตรอนจำนวนกี่ตัว สมมุติบอกว่าอิเล็กตรอนสิบตัว ก็เอาสิบไปคูณประจุอิเล็กตรอนหนึ่งตัว เพราะว่า ประจุอิเล็กตรอนหนึ่งตัวเนี่ยเราทุกคนท่องได้ ก็คือ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบเท่าไหร่ครับ ลบสิบเก้า นี่คือประจุของอิเล็กตรอนหนึ่งตัว ถ้าเรารู้ว่ามันมีอิเล็กตรอนหนึ่งร้อยตัวเคลื่อนที่ก็เอาหนึ่งร้อยไปคูณ E ได้ ดังนั้นไอตัว Q ตัวเนี้ยที่สามารถแทนมันเป็น N E ส่วน T ได้ลูก โดยที่ N คือจำนวนตัวของอิเล็กตรอน จำนวน ตัว ของอิเล็กตรอน โอเคไหมอันนี้คือพี่พยายามบอกที่มาของสูตรนะว่ามันไม่ใช่สูตรลัดอะไรมากมายหรอกนะครับ ถ้าเรารู้ว่าอิเล็กตรอนหนึ่งตัวก็แทน n เป็นหนึ่ง นะครับ ถ้าอิเล็กตรอน อ่าสิบตัวก็แทน n n เป็นสิบก็ว่าไป ถ้ารู้ปริมาณประจุในหน่วยในหน่วยคูลอมอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้ N E ส่วน T ก็ได้ นะครับ แต่สูตรเนี้ยมันสามารถที่จะ develop เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ก็คือ N A V E นะครับ อ่า แล้วพอเราเขียนสูตรนี้เราก็ตีกรอบนะครับ ไอ้สูตรหลังนี้ต้องจำจริงๆเด็กๆนะ ไม่มีอะไรเลยต้องจำนะครับ สูตรหลังเนี่ย แต่ว่าตัวแปรมันเยอะเนาะ พี่จะให้เราจำว่านาวี นะ ตัวหลังเนี่ย นาวีนะครับ อ่า เห็นไหม คือบางคนงงนาวีคืออะไรพี่ นาวีคือ N A V E นะ หมายถึงว่าอ่านเนี่ย คำอ่านนะเข้าใจไหมนาวีอ่า N A V E จำไปเลยนาวี นะครับ ตัว N ตัวนี้มันเป็นตัว N ใหญ่ มันเป็นคนละตัวกับ N เล็กนะ N ใหญ่เนี่ยคือความหนาแน่น อ่า ต่อปริมาตรนะครับ ของอิเล็กตรอน คือบางทีเนี่ยเราไม่ได้รู้จำนวนตัวของอิเล็กตรอน แต่เรารู้ในลักษณะมันเป็นความหนาแน่น <coughs> ความหนาแน่นก็คือหมายความว่ามันจะมีหน่วยเป็นจำนวนตัวต่อ ต่อลูกบาศก์เมตร นะครับ หน่วยของไอ้ตัวเนี้ยนะ มันจะเป็น จำนวนตัวต่อลูกบาศก์เมตรนะลูก ก็คือเป็นความหนาแน่น นะครับจำนวนตัวต่อลูกบาศก์เมตรเนาะส่วน วี ดี นะครับเป็น V ห้อย D ตัวนี้ เราเรียกมันว่า ความเร็วรอยเลื่อน ไม่ใช่เลื่อนลอยนะลูก ความเร็วรอยเลื่อนนะความเร็วรอยเลื่อนเนี่ย มันคือความเร็วการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนั่นแหละ ความเร็วการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน แต่เราเรียกมันว่าความเร็วรอยเลื่อนนะความเร็วรอยเลื่อนโอเคนะนี่คือสูตรของการคำนวณกระแสไฟฟ้าตามนิยามนะครับ การคำนวณตามนิยาม คือหัวข้อนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่ถูกลืม เป็นหัวข้อที่ถูกลืม เพราะว่าอ่ามันไม่ค่อยออก มันไม่เคยออกข้อสอบมาเลยดีกว่า แล้วรู้อะไรไหมลูก ถ้าใครตามทวิตพี่นะ ก่อนสอบหกหกก่อนสอบ A-level เนี่ย พี่โพสต์ไปชัดเจนมาก ที่บอกว่าหัวข้อนี้อ่านไป เพราะว่ามันเป็นหัวข้อที่ถูกลืม เวลาหนูเก็งข้อสอบเนี่ย หนูต้องเก็งอะไรที่มันไม่น่าเชื่อว่ามันจะออก แล้วสุดท้ายเป็นไงฮะ ออกข้อสอบปีหกหกครับ หัวข้อนี้นะครับ ไปเปิดในข้อสอบปีหกหกได้เลยนะ มีหัวข้อการคำนวณเรื่องนี้เป๊ะเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องอ่าพยายามเก็งหัวข้อที่ถูกลืม หรือว่าเป็นหัวข้อแบบที่แม่งไม่ค่อยชอบออกแต่อยู่ในหนังสือ เรื่องนี้เป็นหนึ่งในนั้น ถามว่าปีนี้จะออกไหมพี่ว่าไม่ออกแล้วนะครับ ตรงๆคือไม่น่าจะออกแล้ว เพราะว่าหัวข้อที่ถูกลืมถ้ามันออกมาเนี่ย แสดงว่ามันหัวมันมันมันออกหัวข้อที่ที่เป็นหัวข้อใหญ่กว่านั้นไม่ได้ ดังนั้นปีนี้มันน่าจะกลับมาออกหัวข้อใหญ่แล้วไอ้อันนี้ไม่น่าจะออกแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องเราก็ต้องเรียนกันไปให้ครบนะครับ อ่าก็ไม่แน่เนาะการทำโจทย์ในเรื่องนี้ก็คือการแทนสูตรโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองไปทำกันสักข้อหนึ่งทำสูตรโดยตรงเลยนะลูก I ก็คือกระแสในหน่วยแอมแปร์เนาะ Q ก็คือประจุในหน่วยคูลอม T ก็คือเวลานะครับ N เล็กจำนวนอิเล็กตรอนจำนวนตัวนะ N ใหญ่คือความหนาแน่น ความหนาแน่นมันจะหน่วยเป็นจำนวนตัวต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ วี ดี ก็คือความเร็วรอยเลื่อน ก็คือความเร็วการไหลของอิเล็กตรอนนะครับ โจทย์เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมามากๆอ่ะเด็กๆเปิดลงไปเดี๋ยวเราทำกันสักนิดหนึ่งนะครับอ่าข้อที่หนึ่งสอง homework ไปเลย <laughs> มาถึงก็สั่งการบ้านเลยนะคนอะไรจะโหดขนาดนั้นหนึ่งสองการบ้าน <laughs> มาถึงก็สั่งเลย ไปทำข้อสามดีกว่าเด็กๆนะข้อสามพี่ให้เวลาสองนาทีข้อสามอ่ะลองทำกันดู แทนสูตรตรงๆไปเลยเด็กๆนะ แทนสูตรตรงๆไปเลย แต่ว่าระวังเรื่องหน่วยด้วยนะครับ ระวังเรื่องหน่วยด้วยนะ ต้องใช้ เอส ไอ unit นะ ทุกอย่างต้องเป็นเป็นหน่วย เอส ไอ นะครับ อ่ะ ลองทำดูนะ ตรงตัวเลยข้อนี้ ใช้สูตรเมื่อกี้ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็เปิดไปดูได้นะ เปิดไปดูได้ แต่ตอนนี้เหลือเด็กๆสามคนนะครับ <laughs> สามคนนี้พี่มองเห็นอนาคตแล้วนะลูก แปดสิบบวกแน่เลยนะสามคนเนี่ยนะ เก้าสิบบวกเลยไหมเก้าสิบบวก ใครที่เป็น นะครับ ลงไว้แล้วมาเข้าเรียนเนี่ย ก็จะได้พรจากพี่ไปนะครับ ก็จะ ได้ฟิสิกส์เก้าสิบบวกเลยนะอ่า ใครที่ลงไว้แล้วแม่งไม่เข้านะครับ กะดูวิดีโออย่างเดียว อ่าไอ้พวกนี้เอาไปแปดสิบห้าบวกพอ ล้อเล่นนะพูดเล่นพูดเล่น เนี่ยเดี๋ยวคอร์ส part สองพี่ไอ้นี่ดีกว่า ใครไม่เข้าเรียนจ่ายเพิ่มงี้ไหม ใครเข้าเรียนไม่ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จ่ายเพิ่มอะไรอย่างงี้ไหมลูก part สองนะ ข้อนี้แทนสูตรตรงๆนะลูกจำนวนอิเล็กตรอนอิสระห้าคูณสิบกำลังยี่สิบแปดอนุภาคต่อลูกบาศก์เมตร ตัวนี้คือ N ใหญ่เนาะ อ่า N ใหญ่เพราะว่ามันเป็นความหนาแน่น สังเกตจากหน่วยมันเป็นต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็อันนี้คือ A แต่ว่าเป็นสองคูณสิบกำลังลบสี่ เพราะว่าอะไรตารางเซนนะต้องเปลี่ยนเป็นตารางเมตรด้วยนะลูก แล้วก็อันนี้คือ วี ดี นะความเร็วรอยเลื่อนนะครับ ศูนย์จุดสองคูณสิบกำลังลบสามต้องเปลี่ยนเป็นเมตร per sec โอเคไหมถ้าเราจะหากระแสไฟฟ้านะครับ เราก็ใช้สูตร นาวีเนาะตรงตัวได้ป่ะ นาวีนะ แทนสูตรเข้าไป N A V E หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบสิบเก้า ค่า E นี่ควรจะจำให้ได้นะลูก ค่า E เนี่ยประจุอิเล็กตรอนเนี่ยควรจะจำให้ได้นะ สามจุดสองคูณสิบกำลังสอง โอ้ทำไมกระแสมันเยอะแบบนี้เนี่ยนะครับ เอ่อ คิดเลขถูกหรือเปล่า ถูกแล้ว ก็จะได้กระแสเนี่ยสามร้อยยี่สิบแอมแปร์ โอ้โห โรงไฟฟ้านะครับ กระแสขนาดนี้ เด็กๆรู้ไหมกระแสที่ทำให้คนเราตายเนี่ย คือ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมแปร์เองนะ ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมแปร์คนเราก็หัวใจวายได้แล้วนะฮะ อืม สามร้อย แอมแปร์นี่ โอ้โห เยอะไปนะฮะ ถ้าเรามีกระแสเราจะหาปริมาณประจุที่ผ่านในเวลาหนึ่งนาทีเด็กๆ เราก็ใช้ I เท่ากับ Q ส่วน T ไปเลยลูก สามร้อยยี่สิบ เท่ากับ Q ส่วนหกสิบ นะครับ ก็จะได้ค่า Q ออกมาเนาะ ใช้ I เท่ากับ Q ส่วน T นะ ตีกรอบไว้คือศูนย์นะลูก ก็จะได้ประจุเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย คูลอม หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย คูลอม สามจุดสาม หาจำนวนตัวของอิเล็กตรอนที่ผ่านในช่วงเวลาหนึ่งนาทีนะครับ อันนี้ก็คือหา n เล็กนะครับ หา n เล็กเนาะ ก็แล้วจริงๆมันทำได้หลายแบบนะ พี่ก็เอาอาจาก Q N E ก็ได้นะครับ Q เท่า N E นะ Q N E เนาะจำนวนประจุทั้งหมดเท่ากับจำนวนประจุคูณอิเล็กตรอนหนึ่งตัว ดังนั้นจำนวนประจุก็คือ Q ส่วน E หรือว่าเราเราเอาเอ่อหนึ่งเก้าสองศูนย์ศูนย์เนี่ยมาหาร หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบสิบเก้า ก็จะได้ หนึ่งจุดสอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม ตัว นี่คือจำนวนอิเล็กตรอนคือเยอะมากนะครับ หนึ่งจุดสอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม ตัว เป็นคำตอบนะเด็กๆ คำตอบ โอเค ข้อนี้เป็นการแทนค่าตรงๆนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรงง ใครสงสัยอะไรถามนะลูก ใครสงสัยอะไรถามนะ ข้อนี้แทนค่าตรงๆ ผ่านไปนะครับ ข้อสามนะ อ่ะ ผ่านไปนะครับ อ่า ข้อสี่ก็เป็นการบ้าน homework ไป ข้อสี่เป็นการบ้าน ข้อห้าเดี๋ยวไกด์อะไรให้นิดนึง คือข้อห้าเนี่ยเป็นการบ้าน แต่ว่าพี่จะบอกว่านะ พี่จะบอกว่า อ่า เด็กๆ กระแสเวลามันวิ่งเนี่ยนะ เย็บ อ่า วงจรแบบเนี้ยเขาเรียกวงจรอนุกรมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเรียนกันแหละวงจรอนุกรม พี่รู้ว่าทุกคนรู้จักวงจรอนุกรมอยู่แล้ว วงจรอนุกรมคือวงจรที่มีเส้นเส้นเดียว ไม่มีเส้นแยกไหล ไม่มีการแยกไหลนะครับ เด็กๆฟังพี่นะ เวลาที่หนูทำโจทย์ไปเรื่อยๆเนี่ย ตอนท้ายๆมันจะเริ่มงงว่า อันไหนเป็นอนุกรม อันไหนเป็นขนานวะ ตอนท้ายๆมันจะเริ่มงงละ เพราะพอวงจรมันซับซ้อนขึ้นนะครับ เด็กๆใช้หลักการว่าการอนุกรมเนี่ย คือการที่มันไม่มีการแยกไหล มันไม่มีทางแยก มันมีเส้นเส้นเดียว พอมันมีเส้นเส้นเดียวเนี่ย ยังไงกระแสมันก็ต้องวิ่งตามเส้นนี้อยู่แล้ว พอมันไม่แยกไหลเนี่ย ค่ามันก็ต้องเท่าเดิมใช่ไหมเด็กๆ ดังนั้นกระแสเนี่ยมันจะเท่ากันทั้งวงจรนะลูก ถ้าเป็นแบบเนี้ย เพราะมันไม่มีการแยกไหล มันก็มีเส้นทางเดียว กระแสมันก็ไปได้เส้นทางเดียว I ก็จะเท่าเดิมนะ I ก็จะเท่าเดิมนะครับ โอเค ให้ใช้หลักนี้เนาะ แล้วก็ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดู